มาเด้อมาเด้อกินขนมน้ำตาเมฆเด้อ ไปหากันนั่งลุงแล้วก็ซื้อขนมมาสู่ร้านกิน ขนมนางนุ่งเพิ่นเลือกเองเพิ่นดอกเพิ่นมักขนมอีหยัง อันนี้ก็ของตาเมฆมัก
อันนี้ก็ทาโลกคือกัน
นางลุงเขาเลือกลายให้เปลืองเงินไม่เฒ่า
เขาเลือกสองอัน
เพิ่นบอก ให้เพิ่นเลือกเอาเลยเพิ่นมักอีหยังให้เพิ่นเลือกเอาเลยบอกเพิ่นนะ
เลือกสองอัน
จะมักกินขนมอีหยังเลือกเอาโลดอันนี้ ยายมักตัวนี้ ยายจับตัวนี้ก่อนหมู อ่ะอ่ะนี่กิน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 เอา
ผู้ใส่พระถาดเอาจ้ะเก็บอาหาร
จัก ใจนี่แหละ
ถาดไม่ใช่นะน้องลุงเอ้ย
เอาประทานมาเด้อ ไปตลาดนะลืมผู้เถื่อใหม่จิ้มพันเนี่ยไฟเห็นแล้วก็เลยซื้อสหารตะเวน
ไม่ได้ ก็ได้
จักใครบุหุอะไรร่วมอยู่นี่
เจ้าเลยตาแวะเลยเนาะ
อ๋อที่เจ้าพาไปเอิญเขาก็เอิญ
แวะ เพิกซื้อมันน่ะ
มันใช้แว่นนะเอิญมันใช้แว่น
มันก็ข้าวปลายปี
อืมไปไปไป
กิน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 
ไปลายเลย
ตาแม่คนรอ
ไปแกะ
กิน
ก่อน
คนหน้าตาดีสุด
เออขนมเส้นเพิ่นก็มักขนมมันนี่เพิ่นก็มัก
คนหน้าตาดีสุดเลย
ขนมมันนี่เพิ่นเรียกกินแต่น้ำอ้อย
ที่ว่ามันแม่นเนาะ
อืม
อืมเรียกกินแต่น้ำอ้อยขนมมัน
ก็ใส่น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ไป
พอแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าน้ำตาล
แกะเพื่อก่อนเด้อ
พอแล้ว
เออมันออกห้องหูเลยนี่
อ๋อ ต้นมาอ้อยหัวใส่ เขาทอดเขาเนี่ยนะอืม
ซื้อยังอันนี้ฮะ
กินขนมแขกซื้อผัก
บักเพชร
ซื้อผักซื้อมะเขือ เพชรกินกับมด
กินบักเพชรห่าวได้เหือนนะ
ซื้อพริกห่าวแล้วมันจะบโบเน่า
มันบ่เน่าไป
ซื้อพริกกันนี่แหละขึ้นมาเมื่อจากเน่ามาทิมพริกดิบพริกนั่นทิมกูเถื่อได้กันนะ เน่าทิม
ชื่อมักเพชรห่าวชาวพันกะหลายเติบนะ
พริกห่าวนะฮะก็ขวบปนเมี่ยน ไว้ให้กินเนี่ย กันก็ไม่ขาดแล้วพริกแห้งนะ ยังทงหนึ่งที่ขวบปนไปเยอะนะ อืมแม่นนะแซ่บนะขนมเฉพาะตะเมฆจะมากิน ขนมบวกนะ
ขนมปลาหมึกนะ
อืม
ลูกใช่ละอาหำงานตรงตีแดงบอก แม่ห่างน้อยหนึ่งก็ไปเออหล่นหาหล่นหาแม่นะ
โอ้โห เขาใส่
ติดก็ติดเถอะ อยู่น้ำแม่มันมือไม่เว้นน่ะติดแต่แม่แล้วบ่อยู่น้ำผู้อื่น เอาอยู่น้ำแม่ก็ได้แล้วคันบ่มีแม่ก็อยู่น้ำยายก็ได้ ง่าย ให้แต่ที่แรกแบบมือเดียวแล้วแหละให้ก็ได้
อันนี้หาได้
มือเดียวก็อยากง่อยๆแล้วผู้ที่แม่ก็
อืม
อืม บรรลุอีมอยผัดอีมอยเอามาผ่านมันอีนอกมันว่าเอ๊ะอันนั้น
ลูกนางมวยมันนั่นมันหูจักครัวมันสินั่นจะให้ที่ห้องใช่ไหม
แบบนะฮะกินมา
อืม ขึ้นเลยแล้วใครอยากกิน ยังกับผู้น้อยมันนะ
ไฮคิว
ไอคิวผู้ใหญ่เลยเหรอ
เออ เพนกี้
แคนกี้
ว่ามันเป็นเรื่องที่เม็ดมะขามหัวเอ๊ะเอ๊ะ ว่าเนี่ยฮะ
แคนกี้ไอคิว
ไฮคิวเออ แต่ที่ชื่อบักนั่นก็บักมีสับแล้วเป็นอยากอายแล้วบ่อยากชื่อแบบนี้
ได้สามได้สี่ได้มันขเนาะ
ซีอีหมวย
สี่คนเลย
อืม
ลูกคน ผู้จะแขกเป็นบ่าวเป็นบ่าวหรือเป็นสาวผู้ชายหรือผู้หญิงจะแขก
ใคร
ลูกอีมวย
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงบ่ผู้อยู่แขกนั้น
เออผู้ชาย
ผู้ชายบ่
ชาวปีโป้
มันเป็นบ่าวเลย
อืมเป็นบ่าวเลยสิเอาเมียเหรอนะ
น่ะ
สิไผ่ได้เคยบ่ได้นะเรานะ
เออ
อืม
กินใกล้ๆสิเอาเหรอนะ
อืมกินกันอืม
เนาะ
ปิ่นก็เป็นสาวเลย
เออ
งามเพิ่น
สี่คนเนาะ
สี่
อืมเม่น
ยังน้อยเท่าแต่สองคนอันนี้
อืมลูกผัวใหม่นะ
อืมน้อยเพื่อผู้ชายมาสองได้ผู้หญิงคนหนึ่งนะ
อืม
จะเอาผัวแล้วนั่งปิ่นยังก็
จะเอาเหรอนะ
อ่า ได้เคยเลย
บักโก้ก็จะเอาเหรอ
แล้วผู้ชายก็จะเอาเมียเหรอ อืม
อัยการศาลผู้ใด แม่นบ่
อืม มาจากชุดน้ำอีน้อยแล้วมัน
หัวมันน่ะ
ผัวนั่งอันนี้นะ
นางปิ้นนั่น
ผัวนั่งปิ่นนี่นะ
อืม
เออ
อัยการศาล
อืม
โอ้ ได้ผัวดีเนาะ มันอีหยังจะซื้อขนมอีหยังเป็นเสร็จนั่น
ฮัลโหล
มันเป็นอะไรเบิ่งเด็ดไม่แม่ยำมึงดู
คล้ายๆกับมันน่ะ
คือกันบ่
ตัวเห็นจะเทื่ออะไรผู้บ่าวมันจริง บอก
เอา
เห็นจะเทื่อแล้ว
ยังบ่เห็น
บ่าวบ่หรือเขาห้างเขาหมาย
ก็ก็ยังบ่เห็นผู้บ่าวสดๆนี่เนาะ
อัยการเหรอนะ
เออ
เออ
คนสามสิบปี
นั่น
ยังพอใจลูกหรือเมีย
เออ จบแค่ ดีเลยละ นั่นแหละมันได้ใช้ไพ่เผิงลูกแล้วบัด
อืม
มวยนะอืม
มันไม่ได้เพิ่งลูกแล้วมัน
อืม
ผู้ใดอยากเว้าความเว้าอีหยังเหรอ เงินเขาหันเบิดเลย
นะฮะ อืม
อืมเงินเขาหันหมดแล้วอัยการศาลเลย เขาความผลจุดหนึ่งก็ได้หลายหมื่นได้หลาย ล้านนะ
ขนาดแม่ยัดไว้ให้แล้วเนาะตัวซ้ายเกิดมา อีลุงมันบ่ตั้งมันบ่ มันบ่ได้ทำมาให้แต่สายเสือกมันน่ะ เหยียบไปเลยเลยได้ไหมวะ
จะนั่งกะแก้วออกไปเลย
ต้องเห็นแล้วนะ
ถึงมันสิหล่นก็ตามนะเขาบ่มัด
อืม อืม
เชื่อ
มันหยัดเข้าในเดี๋ยวว่าลูก ไปมันก็เหยียบก็เปื้อนเลยสายเกิดย้ำเลย
กระแดงบ่ละเปื้อนบ่ละบัดนี้
อืม เกิดคนปะโกโก้กัดมัดสองขู่เลยถิ่มมันละ ไม่เกิดใครต้องชื่อเกิดยังไงยังไง มันกัดบ่ล่ะ มันบ่ขึ้นทั้งเฮือนบ่ได้
มาบอก
อืมโกโก้
อืมใหญ่ทำอะไรกันยัง
นั่นแหละเขาบ่อยากเลี้ยง
ถือเกิบนี่ปลดไว้ตะลุมตะลางเด้อผู้ใดไปเฮือนขึ้นขึ้นทั้งเฮือนน่ะถือขึ้นทั้งเฮือนโลดอืม
กัดเนาะ หมดเลยแม่นบ่ อืม
มันกัดยังไงเดี๋ยวยังกัดเกิบแต่เก่าว่าเด็กน้อยมาน้อยนักขั้นแขวเนาะ
เออ เนาะเอออันนี้พลาเศร้าแล้วมาเจ้าหาเอาเมื่อจากนี่ฮะ อืม
คอยตีคอยเอาเกิบตีมันตีปากมัน
บ่ละบ่ฮะ
บ่ได้เอะบ่ได้อะบ่เฮือบ่เงกบ่ยัง
อืม
ซื่อๆอยู่เจ้าเอ้ย จังไผมึนก็ดอกแต่มันหัวมันผิด
<laughs>
อืม
อืม
เช้าตีแล้วก็ไปนอนรี่อยู่เลยปลากล้วย
บ่
อืมไปนอนรี่เห็ดหน้ามั้งหมูบลงเลยนี่ หมูบหน้านี่นี่ได้
อืม
อืมคือสิเจ็บอืม หมูบหน้าปลากล้วย เออ
หาเกิดไม่ขาดมาแล้ว
ผ่านหมดละมุนยำคักป้านยังมุนไปปุ้ยกิ่งหนึ่งยังกิ่งเดียว
<laughs> เกือบจะว่า
อืมยิบมาเรียบร้อย แปดสิบพัน
เออมันเฮ็ดเรียบร้อย
มันเห็ดเรียบร้อยอืม
ลงมันกินเอาเนาะ
อืม
เขาเบิ่งเอาเจ็ดนาที
เห็ดนาหมูมันง่อย อยู่อืม มันเห็นเท่าอีตนมันอ่ะ
หักเฮาดีได้มาจัง
เฮา
อืม
เฮาเสียงงงบะหนึ่งคนบ่ยาก
เฮา ถ้ามันเห่าเนี่ยเขาต้องออกไปเบิ่งดูได้อย่ามันคนเขามา
มันเฮาบาดหนึ่งเจ้าก็อยากเล่นนะ
เนาะเอาก็มันมาในนี่มันก็มา
ฮะ เพื่อนข่อยใส่กระแจไว้ข่อยบ่ได้ไขเด้ กลางเว้นนะใครคนมาเขาจะเข้าเขาจะไขให้
จังเอิ้นเอาฮะ
อืม
มันสิกัด
อย่ามันกัดอืม
อย่ามันกัดบ่
มันกัดไร มันแต่ก็เป็นบางคน
อืมก็เป็น
เป็นผู้มันสร้างแล้วมันจะกัด
เออ
คืออีจ้อยกับแม่มันฮะอย่ากัดเลยแหละมาตักน้ำนะ
เป็น เอาเป็นหยังกับมันอ่ะ
ตักมันสร้าง
อืม มาขอบตักน้ำเฮือนเจ้าบ่
ผู้ ผู้อื่นมันก็บ่ได้พอปานใดเด้ เฮาน้อยหนึ่งแล้วมันก็โกโก้เฮาบอกโกโก้มันก็อย่าอย่างนี้หรือได
บ่
มันก็อีเอก็อีจ้อยนี่หั่นโกโก้อย่าแม่มาแม่ มันก็ฮือฮือ บ่แต่เจ้ายางมาปิดน้ำมันก็ยางน้ำก้นแต่ต่ออยากสวบกลับหรือใด
โอ้ฮึฮึนะ
คันเฮาบ่แนมนำน่ะ
อืม
ในนั้นแต่สร้างตีจ้อยกับแม่มันมันสร้างมาเฮือน
อะไร
บ่โกโก้ค่ะ
บอกคือแปะมาลาดทางนี้
อืมคือสร้างเพิ่นว่าในนั้นใช่ เว้าชื่อมันก็อย่าเอิ้นชื่อมันก็ไปสนใจจะเอิ้นชื่อ
อืมโกโก้โกโก้
อืมเขาก็เอิ้นโกโก้โกโก้มันก็เอิ้นอยู่
เด้อลุงเด้อต้มปลาเด้อลูก
ครอบครัวชัวพอดีอิ่มแรงเลย
หืม
ว่าครอบครัวอีลุงหาอิ่มแรงเลยแม่มันพากินแล้วก็แล้วแล้วต้มปูต้มปลาเนาะ
ไปแล้วแล้วมันเบื่อ
เออน่ะ เนาะเออหมอน
อืม
เฮาเนี่ยก็แนมพ่อบ่อยู่เนี่ยโกยเรากินกับอีนางแล้วก็แล้ว
มึงบ่สบายนะพวกมึงบ่ได้มาไปเวียกบ่เดี๋ยวนี้
ไปเวียกกันเรากลับมาเราไปถัดพูนนี่
เออไปใกล้นี่กลับมาเออ
เออ อืมวานนี่
เพื่อนสู้กับครอบครัวหน่อยสิอุกอังเถอะ
ก็อันนั้นแล้วผัดบ่แล้วเพื่อเรามาเราเด็กผู้ได้เห็ดกินให้เราอีกสองเถื่อเห็ด แต่ขี้ข้านแล้วฮะ
อ้าว มึงก็
คือวานคือว่าวานนี่ครับโปแจวป้าแจวป้าเฮากะตักกินกับอีหลาอีแล้วแล้วยังมา แต่งพระเขาเรากินอีก มาแล้วก็คือคนหิวนี่อยากข้าวอยากข้าวอยากข้าว
มึงก็เฮ็ดเมียนอยู่แล้ว
เออ
เขาได้แล้วเห็นเวียกเมื่อยเนาะ
ผัวมา
อืม
อืม
ก็ขับรถไปเมื่อย
เฮ็ดเมียนแล้วใส่หม้อใส่หยังเมียนผัวมากับผัวกิน
เออ อยากข้าวอยากข้าวได้บ่กินข้าวคาบเดียวได้
บ่แม่นสิผัวมาจังเฮ็ด มาจังเฮ็ดเลยได้สิทันอยากกินหาอยากกินข้าวแห้งเลยจ้ะ
เออ เออการนั่นแหละวานนี่เฮาก็ยังป่นปลาแต่เวน
เฮ็ดไว้โลด
ค่ำชำนี้แล้วเริ่มเข้าหนครัวเลยเนาะ
ผัวไปหาเงินหาคำเมียก็ทำหน้าที่แม่บ้านให้ดี
เฮาก็แต่งกินให้
บ่แม่นมาเจ้าสิงมดังไผเฮ็ดกินโอ้ยมันหายได้แบบนั้นน่ะ
ก็แม่น ฮะอย่างนั้น
อืมหายแล้ว
ตอนแรกนี่สิได้หุงข้าวให้เพิ่นแล้วนี่
อืม
เราบ่กิน
เออพี่น้องแม่มอนเว้าซื่อ <laughs> โอเคบายคลิปนี้เด้อลาเด้อ
มายัง